สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Dreamcore Liminal Space นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้ครับทุกคนเฮาเล่น map นี้มาแบบเกือบสิหลายคลิปแล้วนะ แล้วก็เป็นอีหยังที่ผมชอบมากๆเลยเกี่ยวกับ Dreamcore Liminal Space Backroom อย่างที่เคยครับทุกคนคันผมอธิบายก็คงสิแบบ รู้ๆกันเนาะว่ามันคือหยังโอเคในครั้งนี้ครับเดี๋ยวสิพาทุกคนมาตะลุยความเป็น Dreamcore แล้วก็ Liminal Space กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ เพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยมันแบบเว้าแล้วมันคนรู้สึกแบบหวนคิดถึงความหลังแล้วก็ขนลุกหน้าก็แปลกๆครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นสุนทรียภาพในโลกอินเทอร์เน็ตระหว่างยุค 90 แล้วก็ปัจจุบันครับ เป็นพวกแบบภาพประติดประต่อกันเกิดความรู้สึกแบบ เอ๊ะแปลกๆเหมือนอยู่ในความฝัน แอบน่ากลัวแล้วก็บางที่ก็แอบรู้สึกหวนคิดถึงในวัยเด็กครับทุกคนโอเคครับเราจะเห็นเสียงดนตรีของเพลงใน map นี้นะครับเราทุกคนดนตรีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดนตรีเกี่ยวกับพวกแบบเขาเอิ้นว่าหยังวะแบบเทคโนโลยีแบบพวกยุค 90 น่ะ เป็นพวกโทรศัพท์ปุ่มกด พวกคอมพิวเตอร์แบบจอแบบใหญ่ๆอ่ะเหมือนแบบพวกเทคโนโลยีจิคอลอะไรบ้างนี่นะทุกคนนะโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสำรวจ Dreamcore Liminal Space ใน map แบบนี้กันดีกว่าครับ ไปกันเลย โอเค แล้วฮะอุ๊ย พูดซะยืดยาวเชียวนะไอ้ SGOT LAND แกลืมไปหรือเปล่าว่าอะไรอยู่ข้างหลังแกเนี่ย ตัวอย่างทุกคนหุ้มผ้าแล้วก็ข้างในตัวมันเป็นสีดำๆครับผม พี่ชื่ออะไรหรือ โอ้โหคันเห็นจังซี่นะ ชีวิตจริงผมแลนหนีแล้วครับทุกคนบ่อยู่แล้วบ่อยู่ให้แบบถามนะทุกคนนะโอเค ภาพแรกครับ เดี๋ยวผมแย้มันก่อน เชี่ยบ่มีฮอตโตคนแม่งขาโคตรยาวอุ้ยก็บอดี้เป็นไงอ่ะเขาขามันยาวอ่ะเลิศแล้วก็หน้าต่างครับทุกคนอุ้ยทุกคนว่ามันนี่หน้าต่างมีลูกตาแปลกๆไม่ใช่แค่แปลกแค่นั้นนะ มาดูฝั่งนี้สิ เจอคนอะไรก็ไม่รู้เป็นเงาดำๆทุกหน้าประตูเหรอ ใช่ใช่อุ้ยน่ากลัวมากเลยค่ะ จะไปละนะ ไม่รู้แล้ว โอ้โห ทุกคนดู มุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่แบบน่ากลัวสุดๆนะทุกคนนะ แล้วก็หน้าต่างมีความเป็นลูกตาลอยไปลอยมานะทุกคนนะอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสดใส แล้วฟังมองประตูฝั่งนี้ครับ มีรูปเงาคนแปลกๆครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่สิแบบมืดๆสลัวๆออกมาจากห้องครับผม มองบันไดครับ มีความเป็นแบบสดใสครับทุกคน มีท้องฟ้า มีท้องหยังเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยทุกคนห้องนี้ ว้าว ห้องนี้ครับผม เป็นห้องตุ๊กตาหมีครับ อันนี้ทุกคนคงจะเคยเห็นใน map แบบหนึ่งของ Backroom ครับทุกคน เป็นเลเวลอีหยังนี่แหละเป็นประมาณนั้นล่ะ มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่นะทุกคนอู้ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ถ้าจะเอากลับบ้านไปคุณจะเป็นที่นอนที่สองสำหรับของฉันนะ เหมือนกัน จะกลายเป็นที่นอนไปเลย โอเคครับทุกคน แมปต้องบอกว่าค่อนข้างที่สิมืดสำหรับไผมีไฟฉายก็สามารถซื้อไฟฉายไปส่องได้นะครับทุกคน แล้วก็โซนนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นโซนหม่องรับแขกนะทุกคนนะ แล้วก็ข้างในครับผมรู้สึกว่าโอ้โห มีเฮาเข้ามาใน backroom ครับผม backroom pool room นะทุกคนนะ ซึ่ง backroom level นี้ครับจะเป็นพวกแบบสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่บ่มีที่สิ้นสุดครับทุกคน มีได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ อันนี้เดี๋ยวผมสิสำรวจทีหลัง เดี๋ยวไปสำรวจหม่องอื่นกันก่อนดีกว่านะ ประตูนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไปไม่ได้ ข้างหน้าจะไปได้เพื่อน ไปเร็วๆ ข้างไหนข้างหน้าโอ้ข้างหน้าคือไปแล้ว เราจะไปสำรวจที่หลัง โอเค ก่อนที่เราจะไปสำรวจที่อื่นนะ เราจะไปสำรวจตรงนี้ก่อนนะฮะทุกคน เฮาลงมาหม่องนี้นั่นบ่เฮาจะตรงไปฝั่งอุ้ยทุกคน ฝั่งนี้เป็นท้องฟ้าครับผม ว้าว สุดยอด และอะไรเนี่ยข้างบนเนี่ย โอ้โห ห้องนี้เป็นห้องเก็บของครับทุกคน เป็นห้องเก็บของที่แบบค่อนข้างที่สิสดใสปนหม่นหมองนิดนึงนะ เออ อยู่แล้วก็ขนลุกแปลกๆแฮะ โอเค โซนนี้เฮาก็สำรวจมาเกือบสิเบิดแล้วครับ แล้วโซนนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ห้องนี้ไปได้ โอ้ ว้าว ทุกคน อีกห้องหนึ่งเหมือนมันซ่อนเข้าไปในมิติมิติหนึ่งอ่ะ เชี่ย ดูสิ โอ้โห มีตู้เกมอาร์เคดด้วย มีเงินกี่บาทไหมเนี่ย ดูจกดูก่อน ไม่มีสักบาทเลย <laughs> ก็ไม่ได้เล่นนะฮะ เออ แล้วก็หม่องนี้เป็นตู้คีบตุ๊กตาครับผม เกมค่อนข้างที่จะเป็นเกมรุ่นแบบเหมือนในยุค 90 นะทุกคนนะ แล้วก็ทุกคนคงสิเคยเข้าไปเล่นในห้างอะทุกคน เป็นตู้เกมแบบนั้นเลยอะ เชี่ย ไม่มีคนแล้วดูสิ ค่อนข้างที่สิเหงาๆนะทุกคนนะ คันบ่มีคนมันจะรู้สึกแบบวังเวง เอาจริงๆ เออ แต่ว่าก็รู้สึกสงบดี อีกห้องหนึ่งครับทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นห้องนอนครับ แล้วก็ข้างนอกเฮาครับ โอ้โห นี่หรือนอกบ้านเรา ข้างนอกเป็นป่าหมดเลย ป่าสน แล้วก็ค่อนข้างที่สิมีความเป็นแบบเหมือนแบบช่วงเวลายามมื้อแลงอะ ช่วงโพล้เพล้อะ เออ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทีวีค่อนข้างที่สิแบบบ่มีสัญญาณเลยเนาะ อย่างที่บอกล่ะ เออ หลายๆคลิป พวก backroom พวกแบบพื้นที่แปลกๆ มันสิบ่มีสัญญาณอยู่แล้วไง แล้วก็อีกห้องหนึ่งครับ ค่อนข้าง อุ๊ย เหมือนห้างสรรพสินค้านะทุกคนนะ อันนี้ร้านอะไรน่ะ Sears Marking Moment Matter ร้านแกอะไรไม่รู้ แต่ว่าดูมันโล่งๆแปลกๆ อ๋อ ทุกคน ห้างอีหลี เอี้ย ห้าง ผมบอกเลยว่าผมมักแบบบรรยากาศในห้างที่บ่มีคน ห้างตอนปิด มันสิให้รู้สึกความเป็นแบบ backroom Liminal space มากๆเลยนะ นี่ตอนห้างไม่เปิดนะทุกคน โอ้โห บันไดเลื่อนที่ไม่ได้เลื่อนเลย ภายในห้างครับ รู้สึกว่าสิ โอ้โห ห้าง แน่ใจว่าห้าง ขึ้นมาข้างบนอย่างเลย แล้วก็หม่องนี้ครับ มีโต๊ะสองโต๊ะครับผม รู้สึกว่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่างนะเนี่ย ระหว่างโต๊ะสองโต๊ะนี้นะฮะ อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้ น่ากลัวแปลกๆพี่คน ลงไปข้างล่างเลยแล้วกัน บันไดเลื่อนครับทุกคน ต้องขอนอกเรื่องนิดนึงนะ สำหรับใครที่เคยไปเล่นห้างนะครับทุกคน ก็ต้องระวังหม่องจุดสีเหลืองมากๆเลย สำหรับใครที่ใส่รองเท้าแบบพวกยางพวกหยังครับ ซึ่งรองเท้ายางครับผม มันสิดูดออกเข้าร่องนี่ได้ง่ายกว่ารองเท้าชนิดอื่นๆ รองเท้าชนิดอื่นก็ต้องระวังคือกัน ดูดเข้าไปนี่อันตรายมากๆเลย เห็นข่าวหลายเทื่อละ อันนี้ขอนอกเรื่องนะฮะ ต้องระวังนิดนึง ภายหลังห้างครับทุกคน รู้สึกว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆนานาครับ อันนี้หม่องที่เฮาเคยมาบ่นี่ เชี่ย บ่แม่น บ่แม่นหม่องที่เฮาเคยมาครับ เฮ้ย รู้สึกว่ามันสิซ่อนเข้าไปอีกอะ เดี๋ยวอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบพวกหม่องร้านค้าร้านหยังนะทุกคนนะ ที่เขาปิดไปแล้วนะ โอ้โห ดูแล้วแบบรู้สึกชิล รู้สึกมีความสุขมาก และอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน อันนี้ห้องอะไรเนี่ย โอ้ my god ทุกคน เชี่ย อุ๊ย ทุกคน มันมีหลายห้องมากๆเลยอะ ซ่อน ซ่อน ซ่อนกันไปอีกอะทุกคน ผมแนะนำแมปนี้ครับ สำหรับใครที่มัก Backroom Liminal Space ทุกคน นี้เลย แมปนี้เลย ว้าว ข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย อุ้ย ห้องมืดมากแม่ และนี่อะไรอะ ฉันได้ยินเสียงน้ำและเสียงของไฟนีออนหลอด เราสามารถใส่ได้ไหม What? เฮาเข้ามาในห้องนี้ครับผม เป็นห้องแสงไฟนีออน โอ้ my god ห้องนี้รู้สึกว่าสิมีสีสันนิดนึงอะ เชี่ย แล้วอันนี้อะไรอะ อ๋อ เหมือนเดิม โอ้โห ทุกคนเอาจริง ความเป็นแบบ Liminal Space ความเป็นแบบ Backroom แบ็คใจ ออกเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรเลยข้างใน โอเค เดี๋ยวจะไปสำรวจห้องอื่นกันดีกว่า เอ รู้สึกว่าหม่องนี้สิไปบ่ได้อะทุกคน บ้าชิบ แล้วก็ลงไปข้างล่างเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ ลงไปไม่ได้นะครับทุกคน ข้างล่างนี่รู้สึกว่าสิเป็นอพาร์ตเมนต์ครับผม บ่รู้ว่ามีจักชั้นจักชั้นนะ รู้สึกว่าสิซ่อน ซ่อนลงไปข้างล่างลึกๆ บ่มีที่สิ้นสุด โอเค อยู่หม่องนี้เรารู้สึกวิวยังไงงั้น กลับไปทางเก่าดีกว่า โดยเฮาสิไปหลังห้างครับผม หม่องนี้ครับ ผมคิดว่ามันต้องเป็นหม่องเก็บของ หรือเป็นหม่องเก็บอิหยังต่างอย่างแท้แน่นอน อุ้ย ฉันรู้สึกสยองขวัญนะเนี่ย เข้าไปดีกว่า ยูฮู โอ้โห รู้สึกว่าเฮาสิออกมาข้างนอกครับผม ว้าว น่าจะเป็นหลังบ้านนะทุกคนนะ มีหม่องปิกนิกปิกเนิกพร้อม ตรงนี้มันแปลกๆนะเนี่ย โอ้ย เชี่ย ตกใจ นึกว่าอะไร โอ้โห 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 ไม่อยู่แล้วตรงนี้ มันรู้สึกแปลกๆพี่คน กลับไปทางเดิมครับผม ชึบ งั้นขอเข้าไปเลยแล้วกันนะพี่ อุ๊ย ตกใจว่าขนาดนี้ทุกคนแบบสะดุ้งยึบไปเลย ไปอีกห้องนึงครับผม นี่เลย ห้องนี้เลย รู้สึกว่าห้องนี้สิบ่มีความเป็น Dreamcore บ่มีความเป็น Backroom เป็นแบบหนังสยองขวัญไปเลยครับผม นี่ก็คือห้องนี้ครับ มีความเป็นแบบ โอ้โห ทีวีรุ่นไหนล่ะเนี่ย รุ่น 90 แล้วก็มีโต๊ะไม้หินอ่อนแปลกๆ นี่ไงทุกคน ตะเกียง เลิศ นี่ละแสงไฟนำทางเฮาครับ เฮาสิรับบทเป็นปลา Anglerfish นะทุกคนนะ แล้วก็ภายในห้องนี้ครับ รู้สึกว่าสิมีห้องสองห้อง เฮาสิเริ่มมาห้องนี้ก่อนครับผม ห้องนี้ครับ รู้สึกว่าเฮาสิเข้าไปหม่อง เข้าไปข้างในครับผม โอ้ ข้างในครับผมรู้สึกว่าจะเป็นมองโรงแรมหรือเปล่าอ่ะ เออ อันนี้ก็ Backroom Liminal Space ครับทุกคน นี่มันจะมีความเป็นแบบซ่อนๆกันเข้าไปข้างในครับผม สิไปบ่ได้ครับผม อันนี้สไลเดอร์ขึ้นไปกันเด้อมีหยังบ่นี่ ขึ้นไปบ่ได้นะทุกคนนะ เอาจริงๆผมสิบอกอีกทีนึงนะคันไผมีเงินเป็นแบบหลายบาทเนาะสามารถสร้างสถานีพวกนี้ในชีวิตจริงได้ครับทุกคนอาจจะตกเงินหลายบาท แต่ว่าคันได้สร้างมาแล้วนะมันสิเป็นสถานที่แบบ คนไทยบางคนอาจสิบ่เข้าใจแล้วมันคือหยังแต่ว่าคนต่างประเทศคันได้มาเห็นคนไทยสร้างสถานที่แบบนี้ในชีวิตจริงคงจะเป็นอีหยังที่ perfect มากๆเลยนะทุกคนสร้างเป็นคาเฟ่ก็ได้ร้านอาหารตามสั่งก็ได้เก็บค่าเข้าคนละประมาณ100 150ประมาณนี้ครับทุกคน เออก็สิถือว่าเป็นอีหยังที่แบบ เป็นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะทุกคน ผมบอกเลยว่านักแคสเกมทุกคนที่ได้มาเห็นคนไทยสร้างสถานที่จริงก็คงสิมาเที่ยวมาเข้าชมบริเวณนี้ได้บ่น้อย หรือสิสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ก็ได้เออก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแต่มองนี่ครับเป็นตุ๊กตาโอ้โหตุ๊กตานี่คือน่ากลัวอยู่นะ เอาจริง ห้องดูจะสดใสแต่ว่าตุ๊กตาก็น่ากลัวมาก และนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่จะเป็นหมองทางออกครับทุกคน โอเคครับหมองบริเวณโรงแรมก็สิประมาณส่ำนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะไปสำรวจหมองอื่นกัน โอ้ ออกมาทางเก่าครับผม เย็ดแล้วนี่อะไรอ่ะ ใส่เหรอ อู้ทุกคน ตอนนี้เขาเริ่มสิหลงทางแล้วครับผมไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนแล้วตอนนี้งงไปหมดแล้วนะฮะ เฮ้ย อ๋อนี่ทางเก่า โอเคเขากลับมาทางเก่าทางเดิมครับผมเอ้ยอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยตกใจหมด โอ้จะมาตกใจอะไรเนี่ย ชุดคอสเพลย์ต่างหากเรา ใช่ใช่ไอ้นี่ก็ที่ตกใจง่ายกระต่ายตื่นตูม ใครจะไปตกใจเราดูชุดคอสเพลย์แกสิยังกับแมงมุมเนี่ยอื้อหือแต่งชุดไม่ได้ดีหน่อยไม่ได้หรือไง ไม่ได้ค่ะ มันเป็นคอสเพลย์นะเนาะ เออถ้าช่วงฮาโลวีนเนี่ยไม่มีชุดแบบนี้ใส่จะไปใส่ที่ไหนจ๊ะ เฮ้ยจะบ้าตกใจหมดเลยนึกว่าตัวสัตว์ประหลาดแอนตี้นะฮะ เอาล่ะมาโซนนี้ครับรู้สึกว่าโซนนี้สิเป็นห้องสีเหลือง Backroom แท้จริง โอเค เดี๋ยวเข้ามาเหมือนกันเลยดีกว่า เอเอากับทางเก่าครับผม นี่ ทางเก่าทางเดิมครับ อันนี้เขาเคยมาแล้ว ซดมองประตูทางไหนเข้าไปแล้วนี่บดีประตูตรงนี้บ่ทันไปครับ เอ๊ะหรือเคยไปแล้ววะ โอเค ทางเก่าครับผม ประตูที่บ่ได้ไปทางนี้ก็คือทางนี้ครับเขาบ่ทันได้ไปเนาะโอเคห้องนี้ครับรู้สึกว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อครับผมที่แบบเหมือนของสต็อกหมดแล้วบ่มีหยังวางถึงชั้นวางของแล้วนะครับทุกคนเขาก็สิเป็นประมาณนี้เลย เป็นร้านขายตุ๊กตาครับ สุดยอด ว้าว ออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ เฮ้ยบอกไปไม่ได้แฮะ จะบ้า นี่ออกมาแล้วนะครับทุกคนนะ กระทั่งเก่าทั้งเดิมครับผม อุ้ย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 ตัวอะไรนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ย ถ้าไม่ใช่ว่าตัวใน Backroom นะฉันคิดว่าผีบ้านะเนี่ย บูลลี่เหรอ ฉันก็แค่แต่งตัวคอสเพลย์น่ะ เมื่อกี้ก็เจอคนคอสเพลย์แล้วหนึ่ง จะเป็นแมงมุม แต่นี่คือตัวอะไรเนี่ย เหมือนในเลเวล Kitty House เลยครับทุกคน ตัวประหลาด ตัวเขาเอิ้นว่าหยังวะ ตัวดำๆอะ เหมือนเปรตอะ เออ มันสิมาคอยมองเฮา แต่ว่าเขาว่าเลเวล Kitty House นี่บ่อันตราย เออ ถึงสิบ่อันตรายก็เหอะ แต่ว่าก็ตาย้านคือเก่า เอาจริงๆ โอเค เดี๋ยวเฮาสิมาสำรวจ Backroom Two Room กันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เฮาสำรวจบริเวณในบ้านหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บางทีอาจสิบ่เบิดก็ได้ สำหรับใครที่มาเล่นก็ลองไปสำรวจเบิ่งนะทุกคนนะ เออ บางทีผมอาจสิเล่นบ่ครบ โอเค มาหม่องนี้ โอ้โห ตรงนี้นี่มันคือไม่มีความ Dreamcore เลยนะ มีความเป็นแบบสยองขวัญมากกว่านะพี่ เอ้า ไปไม่ได้เหรอ โอ้ รู้สึกว่ามาสอดอีกบ้านหลังนึงครับ เชี่ย โอ้ ห้องน้ำเลยเนี่ย โอ้โห ห้องน้ำเขรอะมากพี่ อุ้ย ทุกคน เอาจริงๆ ร้อนอยู่นะ เชี่ย อะไรกันเนี่ย ไปบ่ได้ครับผม น่ากลัว น่ากลัว บ่อยู่ละ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำครับทุกคน สำหรับไผปวดขี้ปวดเยี่ยวก็มาหม่องนี้ได้ คันผมปวดขี้ปวดเยี่ยวผมก็สิอดไว้อะ เออ บ่เข้า <laughs> ย้าน โอเค มาโซนนี้ครับ รู้สึกว่าโซนนี้สิมีความเป็นแบบ อู้ นี่เลย Liminal space ของแท้ของใจนะฮะทุกคนนะ เดินเข้าไปครับทุกคน ไผที่แบบกลับบ้านยามมื้อคืน กลับลงมาจากรถไฟฟ้า เข้าสถานีรถไฟฟ้าเนาะ ตอนประมาณแบบยามมื้อคืนน่ะ มันสิได้บรรยากาศแบบจั่งซี้เลย ข้างหน้าครับผม รู้สึกว่าสิพ้อกับอะไรอะ ห้องแต่งตัวหรือเปล่า โอ้ ทุกคน เอาจริง มืดมากอะ เชี่ย แล้วก็แสงไฟที่เฮาถือมานี่บ่ได้มีประโยชน์หยังเลย คือบ่สามารถส่องหยังได้เลยครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมนะทุกคนนะ คิดว่า ขึ้นมาข้างเทิงครับ รู้สึกว่าสิเป็น น่าจะโรงแรมอีหลีล่ะ เออ ทุกคน แล้วก็ห้องมีหลายห้องมากๆเลย แต่ละห้องนี่ก็ค่อนข้างที่สิแปลกๆ มีทีวีแบบยุค 90 พร้อมครับ นี่เลย วางอยู่นี่ อันนี้เป็นบันไดอะไรอะ โอ้ มันซ่อนเข้าไปอย่างลึกมาก โอ้ย เชี่ย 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 อะไรอะ อะไรอะ What ตาย มาอีกโซนหนึ่งครับผม ฝั่งไหนเข้าไปสำรวจแล้ว ฝั่งนี้น่าจะเป็น อุ้ย มีหยองๆ เนี่ยครับผม เข้าไปดีกว่า โอ้โห เขาหยามมาครับ เป็นระเบียงเสยอ่ะ เชี่ย แล้วประตูฝั่งนี้ก็ไปบ่ได้อีก บ่ได้นำให้ทุกคนกระโดดออกมานะ บอกเลยว่าใครกระโดดออกมาตกแม่ตาย เฮ้ย ฝั่งนี้ไปบ่ได้ว่ะ เชิด เฮ้ย ไปไม่ได้จริงๆด้วยแฮะ อันนี้จะเป็นระเบียงแหละคิดว่า เออ เพื่อนมันไปไม่ได้ ไปไม่ได้เหรอ กลับทางเดิมสิคะ เออ เลิศ ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะไปไม่ได้นะฮะทุกคน อีกฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ละมืดๆ โอ้โห ทุกคน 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 นี่ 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 ภาพนี่ ผมเห็นในแพลตฟอร์ม TikTok ครับผม นี่มันสิเหมือนเป็นโรงพยาบาลน่ะ เออ แล้วก็สิมีโต๊ะลอยไปลอยมาครับผม นี่เลย มุมนี้เลย เอาไอ้ห้องนี้แง้มแปลกๆแฮะ อะไรข้างในอะ บ่มีหยังเลยครับ รู้สึกว่าจะเป็นห้องแบบเหมือนพวกกักขังผู้ป่วยนะทุกคนนะ ห้องนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ แล้วห้องนี้ล่ะ ก็ไม่ได้อยู่ดีครับผม เฮาต้องเดินไปข้างหน้าแม่นบ่ โอ้ อุ้ย อุ้ย เชี่ย เฮาเข้ามาในร้านสะดวกซื้อแล้ว อุ้ย ข้างในมีหยังเนี่ย อุ้ย พอดีเดินสำรวจมาตลอดทาง หิวน้ำมาก กินน้ำนิดหน่อยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เปิดไม่ได้ซะด้วย ไม่ทราบว่าเจ้าของมีใครอยู่ในร้านนี้ไหมครับ ไม่มีเลย แคชเชียร์ก็ไม่อยู่ มาอีกห้องหนึ่งนะทุกคน รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องสีเหลือง ห้องนี้ไปบ่ได้แฮะ ทางก็ค่อนข้างที่จะแคบลง แคบลง จะบ้า โอ้ my god เฮาเข้ามาใต้ท่อระบายน้ำอีกแล้วครับผม รู้สึกว่าหม่องนี้จะเป็นห้องท่อระบายน้ำอะ เชี่ย ข้างในมีหยังบ่นี่ เฮ้ย โอ้ my god ออกไปดีกว่านะฮะทุกคน พอออกไปข้างนอกครับ ตกแมปครับผม เออ
โอ้ย ฉันตื่นเต้นมากเลยสำหรับการไปสำรวจครั้งนี้นะ ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบ Liminal Space แนะนำแมปนี้เลยค่ะ โอเค ฉันคิดว่าฉันยังไม่สำรวจครบ แต่ฉันไปสำรวจก่อนนะคะ
เชิญเลยทัชชี่ ตอนนี้ผมไปสำรวจเกือบจะหมดแล้วนะฮะ บางทีกันคลิปนี้ผมบ่สำรวจเบิดก็ต้องขออภัยนำครับทุกคน สามารถเข้ามาสำรวจแล้วก็เล่นได้เลย เล่นกับหมู่ก็ได้ครับทุกคน แฮ่งเล่นแฮ่งเป็นคนแบบมักสำรวจเนาะ ผมแนะนำแมปนี้แล้วครับทุกคน สำหรับใครแบบมักความเป็นแบบ Backroom Liminal Space Dreamcore พวกอิหยังแปลกๆประมาณนี้ครับทุกคน ดูแล้วรู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็น่ากลัวไปในเวลาเดียวกัน แล้วก็รู้สึกหวนถึงความเป็นเด็กน้อยพร้อม ก็ต้องแมปนี้เลยครับทุกคน แล้วก็มันจะไปพ้อในความฝันเนาะพวกนี้เนาะ เออ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำรวจไว้เท่านี้แหละ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน คันคลิปหน้ามีการสำรวจหรือเล่นแมปอิหยังอีก ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปสนุกๆคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปสำรวจแป๊บหนึ่ง อุ้ย ตกใจแมงมุมตัวนี้อีกแล้ว เฮ้ย ก็จะตกใจฉันเนี่ย ตกใจหน้าแกก่อน หน้าสดมาก เออ จริงสิ คือไม่ได้ทาแป้งเลย หน้าสด